สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สวัสดีครับเร็ว ครับ ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ FC นะคะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ก็นะคะผลไม้นะคะที่นะคะคุณ แม่นะคะได้นะคะหนุนนะคะผลไม้นะคะ ให้น้องทรัพย์มงคลนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณแม่ธดานาพรนะคะ แม่แทมรีนนะคะ แม่บี แม่ฝน แม่พร แม่ปอนนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะแม่อรทัยนะคะแม่เจนะคะมากๆนะคะ ที่ท่านนะคะได้ อุดหนุนนะคะ ผลไม้นะคะให้น้องช้างนะคะขอให้ท่านนะคะ สุขภาพพนามัยแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ กิจการงานนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็นะคะได้นะคะมานะคะลงคลิปนะคะให้แม่ๆนะคะได้รับชมนะคะ ได้รับชมน้องทรัพย์มงคลนะคะ <laughs> โชว์ห้าขาอีกแล้วนะคะ โชว์ตลอดนะคะ มีของดีนะคะ ชอบออกมาโชว์นะคะน้อง ดูสิคะ อิ้วสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดี สวัสดีครับ ได้กินแล้วไม่สนใจเลยนะเรานะคะ ตอนนี้ก็กินใหญ่เลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณท่านใจดีนะคะ ทุกท่านนะคะที่ได้เมตตานะคะ ผลไม้นะคะ ให้น้องทรัพย์มงคลนะคะ ก็นะคะก็ยายนะคะ ได้เก็บเอาไว้นะคะ เพื่อนะคะมาลงนะคะ ลงคลิปนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้รับชมนะคะ ย้อนหลังนะคะ แป๊บเดียวนะคะ ก็จะหมดแล้วนะคะ ดูสิคะ จับกินเอากินเอานะคะ กินเอากินเอาเลยนะคะทรัพย์มงคลจ้า กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ จะหมดแล้วนะคะ ใกล้หมดแล้วจะหมดแล้วหมดหรือยัง ได้กินเอานะคะ อร่อยกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้นเลยนะคะทรัพย์มงคลนะคะ ดูสิคะ จ้ำเอาจ้ำเอาเลยนะคะ อร่อยไหม บอกว่าอร่อยมากเลยนะคะ เขานะคะกินนะคะของหวานเสร็จนะคะเขาต้องมีเอาหญ้านะคะ กินไปตามนะคะ เป็นธรรมชาติของช้างนะคะ ก็นะคะฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะคะ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับนะคะ ต่อๆนะคะ โอ้อะไรกัด แมงเยอะมากเลยนะคะ หมดหรือยัง สวัสดีครับ เสียง ขอบคุณครับ ครับ เสียงหายไปไหน ครับ เร็ว ขอเสียงด้วย โอ้ย โอ้ย เสียงไพเราะมากเลยนะคะ ยังไงอีกต้องบอกเหรอ หมดแล้วอ่ะครับอีก สวยๆ สายบัว สายบัว ดีใจมากเลยนะคะ ก็ผลไม้นะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ได้อุดหนุนนะคะ ก็นะคะ เอามาป้อนให้น้องนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้รับชม เอาครับ อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อๆ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับนะคะ สำหรับคลิปนะคะ ค่ำนี้นะคะ ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ อ้าว เร็ว โอ้ยแมง เร็ว อย่างอน อย่างอน สำหรับคลิปนี้นะคะ ค่อยก่อจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากครับ อ่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว ครับ สวยๆ ครับ